อย่าเพิ่งบอกตัวเองผิวแห้งผิวขาดน้ำ ถ้าหากว่ายังไม่ได้ลองใช้ oil พวกนี้ สวัสดีค่ะ อี พี นี้เรามาพูดถึงเกี่ยวกับ oil ที่ทาตัว แล้วทำให้ผิวแบบวิ้งวิ้งมีประกาย มี shimmer แล้วก็ทำให้ผิวดูชุ่มชุ่มฉ่ำน้ำ มีอะไรบ้างวันนี้เดี๋ยวเรามาบอกกันเลยค่ะ
อันแรกที่เราแนะนำนะคะ
อันนี้เป็นของ Ted Baker นะคะ อันนี้ได้มาจากร้าน Boots นะคะ เนื้อครีมอ่ะมันจะเป็นแบบ shimmer shimmer นิดนึง เวลาทาไปมันจะเป็นเป็นประมาณนี้ ทาแล้วผิวจะชุ่มชื้นประมาณนี้เลย
มันจะมี shimmer ติดนิดนึงนะคะ
ทาจะเป็น shimmer ประกายประมาณนี้เลย ผิวฟูมาก แล้วก็ตัวที่สองนะคะ จะเป็นของอันนี้ Skin Skin Essential นะคะ ซึ่งตัวนี้มันจะมา มันจะมีเป็นตัว hyaluronic มาอันหนึ่ง แล้วก็เป็นตัว shimmer ไว้ทาทีหลังนะคะ เดี๋ยวเรามา test ให้ตัวไฮยานะคะ
จะเป็น
ทาไปก่อน แล้วมันก็จะทำให้แบบผิวแบบดูแบบฉ่ำน้ำ นี่ค่ะ อุ้ย ก็จะเป็นประกายแบบ shimmer shimmer หน่อย มาสองขวดนะคะ อันนี้ของยี่ห้อมาดามดำ จะมีสีแบบออกเป็น shimmer ใสๆ อย่างนี้ แล้วก็จะเป็นแบบสีสีผิวแบบออกแทนๆหน่อย เดี๋ยวลองทาให้ดูทั้งสองอันนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นสี shimmer นะคะ ทาแล้วก็มันจะออกใสๆหน่อย ได้มาประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็อันนี้จะเป็นสีแบบออกแทนๆ
ทาแล้วจะออกประมาณนี้เลย
อันสุดท้ายนะคะ เป็นของ Nuxe อันนี้ดังมากเลย แต่เราก็เพิ่งจะเคยได้ลองใช้นะ อันนี้เขาก็บอกว่ามันเป็นแบบเหมือนน้ำมันแบบเป็น oil ทาผิวที่แบบว่าทำให้ฉ่ำมาก เดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไง อันนี้คือที่ทาแล้วนะคะ หอมมาก ทาแล้วแบบผิวแบบดูดีมีน้ำเลย เหมือนแบบนอนอิ่ม เพื่อนๆที่สนใจก็ลองไปหาตามดูนะคะ มันก็ช่วยให้เราแบบดูผิวสุขภาพดีได้อย่างหนึ่งนะ โดยที่เราแบบว่าไม่ต้องนอนให้เต็มแปดชั่วโมง หรือแบบเรากินน้ำไม่ครบหรืออะไรเงี้ย มันช่วยให้เราดูสุขภาพผิวดีขึ้น สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย